มอเตอร์ทรีเวีย สวัสดีครับ ทีมงานมีโอกาสเข้าร่วม 2 กิจกรรม CSR กับ Mercedes-Benz ประเทศไทย ที่จังหวัดภูเก็ตและพังงา วันแรกบินไปลงภูเก็ต แล้วขับรถไปที่ศูนย์ช่วยชีวิตสัตว์ทะเลหายากสิรีธาร ตั้งอยู่ที่ศูนย์วิจัยทรัพยากรทางทะเล และชายฝั่งทะเลอันดามันตอนบน แหลมพันวา มีอาคารสองหลัง เป็นส่วนแรกรับและพักฟื้นสัตว์ทะเลที่ป่วย ทั้งเต่าทะเลและสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม อย่างวาฬ โลมา และพยูน มีบ่อสำหรับฟื้นฟูสุขภาพสัตว์ทะเลหายาก ที่ยังไม่สามารถปล่อยคืนสู่ธรรมชาติได้ ไปดูกันครับว่าทำไม Mercedes-Benz ประเทศไทย จึงเลือกที่จะสนับสนุนศูนย์วิจัยแห่งนี้
เรื่องของเรื่องเลยก็คือเราเนี่ยมาทำกิจกรรมหลายอย่างแล้วนะครับ อันนี้จริงๆเนี่ยสืบเนื่องมาจากว่าต้องแจ้งทางนี้ด้วยว่าคนที่แนะนำให้ Mercedes-Benz มาที่นี่ก็คือ Mercedes-Benz Club ประเทศไทยนะครับ ซึ่งเป็นกลุ่มรถ classic car ซึ่งจริงๆแล้วคุณลินที่เป็นเจ้าของเรเนซองส์ที่พัทยา ก็แนะนำเราว่าถ้าจะทำ CSR หรือถ้าสนใจจะดูเกี่ยวกับเรื่องการช่วยเหลือสัตว์ หรือเรื่อง sustainability เนี่ยให้ลองมาดูทางนี้ เพราะว่าเรามีคุณหมอที่อยู่ทางนี้นะครับ แล้ววันนี้ก็แจ้งทางคุณหมอแล้วว่า เรามาเนี่ยคือเรามาเพราะเราเชิญผู้สื่อข่าวมา แล้วอยากให้ผู้สื่อข่าวอะ โปรโมทว่าเอ้ยมันมีสถานที่แห่งนี้อยู่นะ ถ้าเกิดใครอยากจะมาช่วยก็มานะครับ แล้วเดี๋ยววันนี้ผอ.กับทางคุณหมอจะ พาดูด้วยว่ากิจกรรมที่นี่ทำอะไรกันบ้าง วันหนึ่งวันหนึ่งเราเจอเคสเจออะไรกันบ้างนะครับ แต่วันนี้เรามาทำบุญเราไม่ได้มาทำบาปนั่นหมายความว่าเราไม่ได้ต้องการภาพที่จะต้องอุ้มเต่าลากเต่าทะเลไปอะไรเงี้ยเพราะว่าตรงเนี้ยเดี๋ยวน้องเขาเปิดไอ้เหมือนกับเป็นเขาเรียกอะไรเป็นเหมือนกับ ตัวแอปที่วัดระดับน้ำอ่ะตอนนี้มันน้ำมันน้อยนะครับมันไม่งั้นจะต้องรอจน 5-6 โมงเย็นอะไรกว่าน้ำจะมา เพราะนั้นเราไม่ได้มาเพื่อจะต้องมาเอาผ้าปล่อยเต่าอะไรเพราะนั้นก็คือให้รู้ว่ามีสถานที่นี้อยู่ มีกิจกรรมอะไรบ้าง เรียนเชิญผอ.ครับ
ในโอกาสนี้ก็ขออนุญาตเป็นตัวแทนของ ศูนย์วิจัยทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งทะเลอันดามันตอนบนนะคะ ขออนุญาต ขอบคุณในความมี จิตอนุรักษ์แล้วก็ คิดถึงคำนึงถึงสัตว์ทะเล ทุกตัวนะคะที่อยู่ในทะเลซึ่งในโอกาสนี้เนี่ยจริงๆแล้วก็น้อยคนที่จะได้นึกถึงแล้วก็จริงๆแล้วถือว่าวันนี้เนี่ยก็เป็นโอกาสอันดีที่ว่าทางทุกท่านเนี่ยได้มาสัมผัสนะคะของเรานี่จะเป็นหน่วยงานหนึ่งในกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งซึ่งก็มีหน้าที่ในส่วนของการอนุรักษ์แล้วก็รักษา ทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งทุกประเภทซึ่งในส่วนของสัตว์ทะเลหายากเนี่ยก็จะเป็นหนึ่งในภารกิจที่กรมจะต้อง รักษาดูแลแล้วก็อนุรักษ์ไว้เพื่อที่ว่ายังไงเพื่อที่ว่าให้เขาสามารถจะ ไม่ใช่แค่อยู่ในรุ่นเราในรุ่นลูกหลานของเราต้องอยู่ได้ดูด้วย
กล้องนี้ก่อนนะครับขออนุญาตนะครับพี่ ครับ one two one more one two
ไม่กล้าบอกนะ
ผมถ่ายไหมครับ พร้อมครับหนึ่งสองสามอีกรูปหนึ่งครับหนึ่งสอง ต้องอีก
ใช้เวลาในการเดี๋ยวเราจะไป hospital tour จนจบเนี่ยประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ เริ่มต้นตรงจุดแรกก่อนเนาะจุดแรกค่ะ เป็นจุดที่ส่วนใหญ่แล้วอ่ะคนจะเข้าถึงบริเวณพื้นที่ตรงนี้แล้วก็เราจะจัดส่วนต่างๆไว้เพื่อให้คนเห็นว่าปัจจุบันนะคะสัตว์ที่เกยตื้นน่ะมีการช่วยเหลือยังไงมีข้อมูลให้แล้วก็เจออะไรอะค่ะ จุดแรกที่เรานำเสนอก็คือเป็นการเจอว่าภัยคุกคามที่เขาเจอณปัจจุบันมันคืออะไรอะค่ะ อันนี้เป็นสถานการณ์จริงก็คือภัยคุกคามจากขยะทะเล ปัจจุบันเราเจอเยอะขึ้น เป็นอัตราการพบเป็นสาเหตุของการเกยตื้น ถ้าเต่าทะเลอยู่ที่ประมาณ 30-40% เลยค่ะทำให้เขาเสียชีวิตลง มีคำถามว่าทำไมเราต้องช่วยเหลือสัตว์พวกนี้ด้วยนะคะ ความสำคัญมันคืออะไรสัตว์พวกนี้เป็นสัตว์ที่เป็นตัวชี้วัดความสมบูรณ์ของธรรมชาติ และอีกอย่างหนึ่งเมื่อก่อนมันก็แค่ป่วยด้วยโรคแล้วก็ตายไป แต่ปัจจุบันน่ะมันไม่ใช่อย่างนั้น มันมีภัยคุกคามจากมนุษย์อย่างเราเข้าไปเป็นส่วนร่วมด้วยทำให้มันเกยตื้นแล้วก็ตายนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องเป็นคนที่คอยช่วยเหลือมันอีกทีหนึ่งหน่วยงานเราอะนะคะกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งไม่ใช่หน่วยงาน ที่จะได้ทำการช่วยเหลือได้เพียงสำเร็จได้แค่หน่วยงานเดียว ตอนนี้เราต้องขยายเครือข่ายไปที่อื่นด้วยเพื่อให้เขาเป็นส่วนร่วมในการอนุรักษ์และช่วยเหลือกันถึงสำเร็จค่ะ อันนี้ก็จะเป็นให้เห็นว่าเวลาที่เราช่วยเต่าทะเลเกยตื้นเราเจอภัยคุกคามยังไงบ้าง อันนี้เป็นภาพจริงแล้วก็อวนจริง ๆ ที่ติดพันรัดมานะคะ อันนี้เป็นกองขยะเลย กองนี้เลยค่ะ เวลาที่ติดพันรัดกับเต่าทะเลมาก็จะพันแบบนี้เลย ก็ทำให้เขาเนี่ยสูญเสียแขนขาด้วยพิการด้วยตามภาพอย่างนั้นนะคะ ตัวอย่าง แล้วก็พันรัดแบบนี้บางตัวก็คือขึ้นมาหายใจ พวกนี้นะคะที่เราจะดูแลเป็น ถ้าเป็นเต่าทะเลเนี่ยหายใจด้วยปอดต้องขึ้นมาหายใจ เวลาพันรัดปุ๊บเนี่ยเขาขึ้นมาหายใจไม่ได้ ก็เกิดภาวะปอดอักเสบป่วย หรือบางตัวเนี่ยพยายามดิ้นให้หลุดจากพันธนาการของขยะทะเลก็แขนขาขาด เดี๋ยวเราจะไปเห็นข้างในนะคะ สิ่งที่เกิดจากภัยคุกคามพวกนี้ แล้วก็เครื่องมือประมงโดยบังเอิญก็เป็นส่วนหนึ่งเหมือนกันที่จะเจอค่ะ นอกจากการพันรัดของขยะทะเลเราก็จะเจอว่าเขากินขยะเข้าไป ก็จะมีตัวอย่างให้เห็นนะคะ อันนี้เป็นเอามาจากท้องของเต่าทะเลหมดเลย ที่เขากินเข้าไปแล้วเราก็เอามาเพื่อจะมาให้คนอื่นเห็นว่าเนี่ยขยะจากพวกเราเนี่ยแหละ มันก็เป็นสิ่งที่สัตว์พวกนี้เผลอกินเข้าไปโดยที่ไม่รู้ว่ามันคืออาหารตามธรรมชาติหรือเปล่า ก็เป็นประมาณนี้ให้เห็นภาพชัดที่สุดอะค่ะ แล้วก็เวลาที่ใครมาก็จะได้เห็นจุดนี้ เพื่อจะได้เป็นการจุดเริ่มต้นของการเริ่มอนุรักษ์ที่ตัวเรานะคะ
อันนี้นะคะก็จะเป็นภาพการรักษาเต่าทะเลค่ะ อันนี้ก็จะเป็นการป้อนอาหารค่ะในกรณีที่เขาไม่กินข้าวเองนะคะกินอาหาร
ส่วนใหญ่เราก็จะมาแบบหาอาหารเองไม่ได้นะคะ ก็จะต้องให้อาหารทางสายยางเหมือนเราป่วยนะคะ แล้วก็ฟื้นฟูร่างกายโดยการให้กายภาพบำบัด กล้ามเนื้อของเขาค่ะ อันนี้ก็จะเป็นการนำไปกายภาพบำบัด เพื่อกระตุ้นให้เขาใช้งานกล้ามเนื้อได้ตามปกตินะคะ เวลาที่เราช่วยเหลือก็จะมีการอบรมให้ความรู้กับชาวบ้าน คนที่แจ้งเราก็คือชาวบ้านชาวประมงในพื้นที่ แล้วก็หน่วยงานราชการที่อยู่ประจำในพื้นที่ชายหาดนะคะชายฝั่งทะเล อันนี้ค่ะก็จะเป็นขั้นตอนของการช่วยเหลือเวลาที่เราจะแนะนำค่ะ เราก็จะให้เขาเนี่ยค่ะทำตามขั้นตอนพวกนี้เป็นหลักการเบื้องต้น เราดูแลทั้งเต่าทะเลโลมาวาฬพยูนนะคะ แล้วก็รวมถึงพวกปลากระดูกอ่อนอย่างเช่นฉลามวาฬกระเบนเยอะเหมือนกันเนาะแต่ที่เราเห็นนะวันนี้เนื่องจากตรงนี้เราเป็นเต่าทะเลเป็นส่วนใหญ่ แต่ที่จริงแล้วเรามีอย่างอื่นด้วย นอกจากที่ตรงนี้จะเป็นคล้ายๆโรงพยาบาลนะคะ ก็จะเห็นที่จริงแล้วเราไม่ใช่แค่ทำงานในโรงพยาบาลอย่างเดียว เราจะมีงานส่วนอื่นที่เข้าไปในพื้นที่เพื่อดูแลสุขภาพสัตว์ในที่อยู่อาศัยในธรรมชาติด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะมีคลิปให้ดูด้วยนะคะ ก็ ทะเลมันกว้างใหญ่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งภารกิจที่นอกจากโรงพยาบาลที่เราอยู่ เราก็จะออกไป ดูแลในธรรมชาติด้วย ไม่ว่าจะเป็นโลมาในธรรมชาติ พยูนในธรรมชาตินะคะ เต่าขึ้นวางไข่ก็จะเข้าไปช่วยเหลือเหมือนกัน ถ้ามีการเจ็บป่วยก็เอามาดูแลรักษาที่นี่ค่ะ โดยที่ใน Rescue Center นะคะ ก็จะมีส่วนของบ่อสำหรับดูแล
สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม
โลมาและวาฬสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมในทะเลนะคะ แล้วก็อีกโซนหนึ่งหลังหมอไปตรงนี้นะคะ จะเป็นสำหรับเต่าทะเลค่ะ ก็ดูแลจนกระทั่งเขาสุขภาพดีนะคะ มีคำถามเมื่อกี้เนาะ ส่วนใหญ่แล้วจะถามว่าเรารู้ได้ยังไงว่าสัตว์พวกนี้สุขภาพดีก็คือ เราจะมีการเช็คก่อนว่าเขาว่ายน้ำได้ไหมตามปกติได้ไหมดำน้ำกินอาหารได้ไหมขับถ่ายเป็นยังไงนะคะ แล้วก็มีการตรวจสุขภาพเหมือนเราไปโรงพยาบาล คือต้องเช็คสุขภาพโดยการประเมินด้วยค่าเลือดค่ะ แล้วก็เอ็กซเรย์ดูค่ะว่ายังมีความผิดปกติอย่างอื่นไหมเพราะว่าอย่างที่บอกว่าส่วนใหญ่แล้วมีการกินขยะเข้าไป ก็จะมีการตรวจว่าเขามีสิ่งแปลกปลอมอยู่ทางเดินอาหารอยู่ไหมนะคะ แล้วก็ค่อยปล่อยเขากลับคืนสู่ทะเลค่ะ เราก็จะไปปล่อยในจุดที่เราได้รับแจ้งเกยตื้นเป็นส่วนใหญ่ หรือบริเวณชายหาดของเราตรงนี้ค่ะ ซึ่งเป็นพื้นที่ในการปกป้อง พืชพันธุ์เนาะนี้ก็จะเป็น ส่วนของการดูแล อันนี้เป็นลูกนะคะ ก็ประมาณนี้ แต่ถ้าเป็นกรณีโลมาค่ะ ที่บอกว่าเขาเพิ่งตายไป โลมาเนี่ยเขาว่ายน้ำตลอดเวลา เพราะฉะนั้นเวลาการดูแลก็คือจะตามภาพเลยค่ะ เราต้องลงไปในน้ำดูแลเขา 24 ชั่วโมงนะคะ โดยที่เจ้าหน้าที่ก็จะต้องวนลงไปตลอดเวลา ส่วนใหญ่เจ้าหน้าที่สัตวแพทย์ก็จะต้องอยู่ในน้ำค่อนข้างนานมาก ที่ผ่านมาเนี่ยเราต้องประกาศหาอาสาสมัครเพื่อเข้ามาช่วยดูแลร่วมกันนะคะ เพราะว่าเราไม่สามารถจะลงไปดูแล 24 ชั่วโมงได้ตลอดเวลา ก็เลยต้องใช้อาสาสมัคร ก็โชคดีที่คนภูเก็ตนะคะ แล้วก็ที่จริงเราก็มีคนต่างจังหวัดด้วยที่เข้ามาเป็นอาสาสมัครจากน้องที่เพิ่งเกยตื้นน้องซาบิลอนะคะ เข้ามาช่วยเหลือตลอด 24 ชั่วโมง เวลาเราเนี่ยแหละค่ะ ก็พาเขาขยับว่ายน้ำกายภาพบำบัด เวลาให้ยาอะไรก็ต้องทำในน้ำหมดทุกอย่างนะคะ สิ่งสำคัญก็คือพยายามลดความเครียดค่ะ โลมาเป็นสัตว์ที่ฉลาดค่ะ เขาจะใช้เวลาในการเรียนรู้ได้ว่า เราไม่ได้ทำร้ายเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเวลาที่เราช่วยเหลือโลมาเกยตื้นนะคะ ซึ่งก็การประสบความสำเร็จก็ทั่วโลกก็ประเมินไว้อยู่ที่ประมาณ 10% เนาะ แต่ว่ามันก็คือหน้าที่ที่เราจะต้องทำการช่วยเหลือ ค่ะ อันนี้ก็เป็นอีกอันนึงนะคะ เมื่อกี้เป็นโลมาเกยตื้น อันนี้เป็น ลูกวาฬนะคะ อันนี้ลูกวาฬหัวทุยหรือ sperm whale นะคะ เป็น sperm whale ลูกอยู่ เพราะฉะนั้นพวกนี้ก็ต้องกินนมนะคะ เมื่อกี้จะเห็นว่าเราให้นมเป็นขวดแบบนี้ค่ะ เหมือนเราให้ลูกของเราเองแบบให้น้อยๆแต่บ่อยครั้งนะคะ เราป้อนนมทุก2 ชั่วโมง ตัวประมาณ 500 กิโลค่ะ ก็ปริมาณนมก็คือเยอะมาก การดูแลของศูนย์ Rescue เราอะค่ะ มันมีตั้งแต่ลูกเต่าตัวเล็กจนถึงลูกเต่าตัวใหญ่ ลูกวาฬตัวเล็กถึงลูกวาฬตัวใหญ่ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องมีการดูแลค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างสูงในการดูแลสัตว์พวกนี้ รวมถึงบุคลากรที่อาจจะต้องเข้ามาช่วยเหลือเวลาที่มีกรณีแบบนี้ขึ้นเรื่อยๆ
หรือบางครั้งนะคะก็จะจำเป็นที่จะต้องมีการขนย้ายค่ะทั้งพาเขากลับมาที่ศูนย์หรือว่าพาเขากลับทะเลค่ะก็จะ มี ค่าใช้จ่ายบางส่วนเหมือนกัน
อันนี้เป็นการปล่อยเขากลับคืนสู่ทะเล ตัวนี้ค่ะเราเลี้ยงดูเขาประมาณ 4 วันค่ะ 24 ชั่วโมงเหมือนกัน ลงไปป้อนนมทุก 2 ชั่วโมง จนกระทั่งว่าคือเราเจอว่าเขาแค่พลัดหลงจากแม่เฉยๆ แล้วก็ขาด คือไม่มีแม่แล้ว ไม่มีนมให้ เขาก็เลยขาดสารอาหาร แล้วก็ขาดน้ำร่วมด้วย อ่อนแอมากๆ ไม่มีแรงว่ายน้ำนะคะ ตอนแรก เราก็ให้พลังงานเขาโดยให้นม ให้เพียงพอเลยใน 4 วัน จนกระทั่งเขาสามารถว่ายน้ำได้ แล้วก็รีบพาเขาไปปล่อยค่ะ อันนี้ก็ ภาพตอนเราติดตามเขาไปจนกระทั่งเขาออกทะเลลึกไปได้นะคะ ก็ไม่ได้ใช้แค่หน่วยงานเราใช้หลายคนในการช่วยเหลือ นี่ก็เป็นเคสหนึ่งที่เรารู้สึกว่า อย่างน้อยก็ได้ตัวหนึ่งกลับไปสู่ทะเลนะคะ ก็มีอีกอันหนึ่งค่ะ นอกจากเรื่องของการช่วยเหลือละ เมื่อกี้หย่อนไว้ว่า
ในช่วง 5 ปีที่ผ่านมา
เราพบว่า
พบว่าประเทศไทยมีปริมาณสัตว์ทะเลหายากเกยตื้นเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง
เรามีสัตว์พวกนี้ต้องฟื้นฟูและพิการค่ะ สิ่งหนึ่งที่ต้องทำก็คือทำให้เขามีคุณภาพชีวิตที่ดี
คือเต่าทะเล
เราทำขาเทียมให้กับเต่าทะเลที่นี่นะคะ
และกว่า 60% เสียชีวิต ซึ่งสาเหตุหลักมาจากการติดที่อวนประมงโดยบังเอิญ ส่วนที่รอดชีวิตก็พิการ ไม่สามารถปล่อยคืนสู่ธรรมชาติได้ ต้องอยู่ภายใต้การดูแลของศูนย์วิจัยและพัฒนาทางทะเลและชายฝั่ง ของกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง เพื่อเป็นการช่วยเหลือสัตว์ทะเลพิการให้สามารถกลับมามีชีวิตที่ดีขึ้นอีกครั้ง จึงเกิดความร่วมมือการวิจัยและพัฒนากายอุปกรณ์เพื่อสัตว์ทะเลพิการผ่านการผสานองค์ความรู้อย่างบูรณาการร่วมกันของภาครัฐและภาคเอกชน กรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ผู้ซึ่งเป็นองค์กรหลักในการบริหารจัดการทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งให้มีความอุดมสมบูรณ์และยั่งยืน ด้วยทีมสัตวแพทย์ที่มีความเชี่ยวชาญและเครื่องมือรักษาที่ทันสมัย เพื่อช่วยเหลือและอนุบาลสัตว์ทะเลที่ไม่สามารถปล่อยคืนสู่ธรรมชาติได้ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย มหาวิทยาลัยที่สร้างสรรค์องค์ความรู้และนวัตกรรม เพื่อส่งเสริมสังคมไทยสู่การพัฒนาอย่างยั่งยืน พร้อมด้วยบุคลากรผู้เชี่ยวชาญในการรักษาและช่วยชีวิตสัตว์ทะเล ซึ่งดำเนินงานภายใต้คณะสัตวแพทยศาสตร์ ร่วมกับบุคลากรด้านวิศวกรรมศาสตร์ ที่มีความเชี่ยวชาญด้านการออกแบบอวัยวะเทียมสำหรับผู้ป่วยของโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์มากว่า 10 ปี บริษัท PTT Global Chemical จำกัดมหาชน ผู้นำในธุรกิจเคมีภัณฑ์เพื่อสร้างสรรค์คุณภาพชีวิต ด้วยการพัฒนานวัตกรรมอย่างต่อเนื่อง ควบคู่กับความรับผิดชอบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อม เพื่อสร้างสรรค์คุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ด้วยความพร้อมด้านบุคลากร นักวิจัยที่มีความเชี่ยวชาญด้านวัสดุโพลิเมอร์ และ 3D Printing Technology สำหรับวัสดุทางการแพทย์และกายอุปกรณ์ บริษัทปตท.จำกัดมหาชน บริษัทพลังงานแห่งชาติ ดำเนินธุรกิจเพื่อความมั่นคงทางพลังงานของประเทศ ควบคู่ไปกับการดูแลสิ่งแวดล้อมและสังคมไทย โดยการสนับสนุนงบประมาณการดำเนินงานวิจัย จากบริษัทปตท.จึงเกิดโครงการนำร่อง Extreme Plus Sea Turtle Prosthesis เพื่อวิจัยและพัฒนารยางค์เทียมให้กับเต่าทะเลพิการ ที่อาศัยในศูนย์วิจัยและพัฒนาทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง ทะเลอันดามันจังหวัดภูเก็ต เต่าทะเลเป็นตัวชี้วัดความหลากหลาย ความอุดมสมบูรณ์ และความสมดุลของระบบนิเวศทางทะเล ด้วยการผสานองค์ความรู้ ด้านสัตวศาสตร์ เครื่องมือการตรวจวินิจฉัย และเครื่องมือการออกแบบที่ทันสมัย ความรู้ด้านการออกแบบทางวิศวกรรมชั้นสูง 3D Printing Technology เพื่อสร้างระยางเทียมใหม่ให้กับเต่าทะเลพิการ ให้กลับมามีชีวิตใหม่อีกครั้ง
สำหรับโครงการนี้นะคะ เราก็ได้ใช้เทคโนโลยีชั้นสูงที่ดีที่สุดที่มีอยู่ในปัจจุบัน เพื่อจะมาสร้างสรรค์นวัตกรรม ที่จะช่วยเหลือสิ่งมีชีวิตเล็ก ๆ ที่อยู่ในท้องทะเล เราทุกคนต้องร่วมกันดูแลและอนุรักษ์ความหลากหลายทางชีวภาพของโลกใบนี้ต่อไปค่ะ
Technology and Innovation for Disability Empowerment Shaping the Future Sustainable.
วันรุ่งขึ้นเดินทางไปโรงเรียนเยาววิทย์จังหวัดพังงา เพื่อมอบทุนการศึกษาและอุปกรณ์การเรียน โดยร่วมกับทางเบนซ์ภูเก็ตไปถึงช่วงเที่ยง กินอาหารกลางวันที่ใช้วัตถุดิบบางส่วนจากฟาร์มในโรงเรียน ปรุงโดยฝีมือของนักเรียน ส่วนมากเป็นอาหารท้องถิ่น และมีขนมหวานด้วย อิ่มแล้วก็เข้าสู่ช่วงพิธีการ โดยมีคุณเจษฎาชนะเดช ผู้อำนวยการโรงเรียนเยาววิทย์จังหวัดพังงากล่าวต้อนรับ ชมการแสดงของนักเรียนและมอบทุนการศึกษา ครั้งนี้มีความพิเศษตรงที่มีแขกรับเชิญเป็นศิษย์เก่าของโรงเรียนเยาววิทย์ที่ปัจจุบันทำงานในบริษัทครีเอทีฟชื่อดัง ซึ่งจะมาถ่ายทอดประสบการณ์ เพื่อเป็นแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิตให้รุ่นน้องที่กำลังเรียนอยู่ จากนั้นเป็นการมอบของที่ระลึกถ่ายรูปร่วมกันก่อนจะแยกย้ายกันเดินทางกลับ
สวัสดีนะครับ ทุกท่านเลยนะครับก็ ที่มาจาก Mercedes-Benz Thailand นะครับที่เป็นตัวแทนนะครับก็คือทางพี่ดอมนะครับแล้วก็ในส่วนของ คุณเมย์นะครับแล้วก็ ในส่วนของเบนซ์ภูเก็ตนะครับแล้วก็ในส่วนของแขกผู้สำคัญต่างๆนะครับแล้วก็รวมทั้งกลางปีอินเตอร์เนชั่นแนลด้วยนะครับที่ได้มาทำกิจกรรม ดีๆกับโรงเรียนเยาววิทย์นะครับก็ตลอด 20 ปีที่ผ่านมานะครับ
อีกรูปหนึ่งนะครับ พร้อมครับหนึ่งสอง
พวกเราอยู่นิ่งๆนะครับ
โอเค ขออนุญาตกล้องนี้นะครับ มองกล้องด้านนี้นะครับ 1 2 3ครับ ฉีกกล้องอื่นต่อได้เลยครับ
เดี๋ยวลุงชวนพี่ที่เขาเป็นรุ่นพี่ที่เขาอยู่ตอนที่โรงเรียนยังไม่สวยขนาดที่หรูๆอยู่เนี่ยมา เดี๋ยวขอเชิญพี่บุชของน้องๆมา ร่วมแลกเปลี่ยนกันสักนิดหนึ่ง พี่บุชนั่นเองครับ จริงๆนั่นคือหลานบุชนั่นนะฮะ
อยากให้ทุกคนอ่ะได้ลองทำกิจกรรมทุกๆอย่างเลยที่อยู่ในเยาววิทย์อยากให้กล้าลองกล้าทำเพราะรู้สึกว่าณตอนนี้ครับอยู่ในเยาววิทย์อ่ะมันอาจจะยังไม่ได้เห็นอะไรมากมาย แต่คิดว่าถ้าเราได้ลองทำอะไรใหม่ๆอ่ะคิดว่าประตูใหม่ๆก็จะเปิดออกเหมือนกันณตอนนี้บางคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยอยากแค่เดินตรงๆเฉยๆแต่ถ้าได้ลองว่ายน้ำหรือได้ลองสมมติทำกีฬาเงี้ยประตูด้านกีฬาก็จะเปิดบางทีอาจจะเป็นนักกีฬาก็ได้ หรือใครที่ทำนาฏศิลป์เนี่ยบางคนก็อยากเฮ้ยหรือวงการบันเทิงวะอะไรเงี้ยครับก็รู้สึกว่าอยากให้น้องๆกล้าลองกล้าทำเพราะคิดว่าประตูใหม่ๆรอน้องๆอยู่ อยากให้น้องๆแบบว่า สนุกกับการใช้ชีวิตมากๆครับ
อีกรูปครับ หนึ่งสองอีกรูปนะครับ
Mix and Match ได้นะคะเก๋
โอ
รถที่ใช้ตลอดทริป 2 วัน 1 คืน กับระยะทางกว่า 300 กิโลเมตร คือรถไฟฟ้า Mercedes AMG EQE 53 AMG 4MATIC Plus มอเตอร์คู่ขนาด 625 แรงม้า แรงบิด 950 นิวตันเมตร ขับเคลื่อน 4 ล้อ เร่ง 0 ถึง 100 ใน 3.5 วินาที ความเร็วสูงสุด 220 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แบตเตอรี่ 90.6 กิโลวัตต์ชั่วโมง ขับได้ 526 กิโลเมตร ตามมาตรฐาน WLTP รองรับ AC 22 กิโลวัตต์ และ DC 170 กิโลวัตต์ ราคา 5,950,000 บาท